ผมดังแค่นี้ยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมครับถ้ายังฟังก็ทำต่อเรื่อยๆครับ
ทำไมนี่ใจ มันรักไงใจมันรักเครื่องก็จะมีแบบมีโชงมีชักอะไรด้วยนะได้ข่าวว่า
ครับ
<laughs> เขามีชงมีชักด้วยนะครับอย่าว่าเลยผมอยากรู้ว่ารถมันจะดังยังไงท่อหมกแล้วก็ลูกอะไรเดี๋ยวเราค่อยบอกฟังเสียงก่อนนะพี่เดี๋ยวไปให้พี่เขาสตาร์ทให้ฟังเสียงนิดนึง
รถแรง
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่ bell eiki ครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถอีกคันหนึ่งครับก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละแต่ว่าพอดีเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงแบบ feel นะครับ
ดูดี
ก็จะได้ยินเสียงลมรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวพี่เขามาไกลอยู่มาจากดอนสักนะครับเดี๋ยวเราไปเจอไปดูกันว่ารถพี่เขาทำอะไรบ้างก็คือเห็นแล้วก็สะดุดตาเขาแต่งรถเป็นนะครับเพราะว่าสีรถกับสีล้อมันตัดกันแล้วมัน match กันเข้ากันพอดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาดีกว่าตอนนี้หันไปดูพี่เขานั่งอยู่เก็บทรงนั่ง
คิดหนักคิดหนัก
นั่งคิดหนักอยู่ไปเดี๋ยวเราไปถามเลยไปคุยเรื่องรถรีวิวเลยนะครับผมไปดูกันว่าเขาทำอะไรบ้างนี่ไม่รู้รถรุ่นอะไรนะเดี๋ยวถามพี่เขาเลยนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อบิวครับ
ชื่ออะไรนะ
บิวครับ
พี่บิวนะพี่บิวเราเรียกพี่บิวแล้วกันนะครับพี่บิวมาจากดอนสักนะพี่นะเน็ตเคมาก็ถือว่าไกลเอาระดับนึงใช่ไหมถือว่าไม่ตากล้องเดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวรถพี่เขานะผมนี่รถรุ่นอะไรพี่
ครับ 125ครับ
125นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาแต่งอะไรบ้างนะครับแต่ว่าคือแบบเครื่องก็จะมีแบบมีโชงมีชักอะไรด้วยนะได้ข่าวว่า <laughs> เขามีชงมีชักด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราดูชุดหน้าไปดูข้างหน้าหน่อย
รถแรง
จานของอะไรพี่จาน
จานไม่ทราบเหมือนกันครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
308ครับ
308ครับพี่อันนี้เป็นปั๊มเดิมป่ะพี่
ปั๊มเดิมครับ
ปั๊มเดิมเลยนะครับผม แล้วก็ชุดล้อเป็นของอะไรครับบันไซ
ของบันไซครับ
นะครับชุดล้อนี้พวกเก็บน็อตทองได้ข้างในนะ นี่โช้คนี่ของอะไรพี่
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่
ราคาก็ประมาณ300-400ได้ครับ
โช้คครับ
ครับ
ทั้งคู่เลยอ่ะ
ครับ
300คู่เลยก็ถือว่า
พร้อมเกณฑ์ครับ
อ๋อพร้อมแกนด้วยใช้งานพร้อมใช้งานเลยพูดง่ายๆนะครับต่อไปมาดูมีสติกเกอร์นะครับผมเต้าหู้แปดริ้วแดงสายสี่นะครับได้ผ่าน
เพลงสุพรรณ
แสดงรถที่มีหลายสำนักอยู่นะ มีหลายสำนักนะโอเคครับผมต่อไปมาท่อเลยกันนะ ท่อของอะไรพี่ของ
JKT ครับ
KKD นะครับผม
อย่างสวยอะ
ไปขึ้นมา หน้าพี่ครับก็มีราคาว่าเท่าไหร่พี่ใบนี้มีไทเทแล้วด้วยนี่
1,700ครับ
1,700
พาหมก
ปลาหมก1,700โอ้โหเอาเรื่อง1,700นะครับ1,700 บาทพี่ซื้อสั่งซื้อไหน
สั่งซื้อในเฟซครับ
โอเคโช้คพี่โช้คของอะไรครับ
ของในต้นครับตัดกับของแก๊ส
อ๋อในต้นตัดของแก๊สตัวนี้คู่หนึ่งเท่าไหร่ครับ
คู่หนึ่งก็ประมาณ1,100ได้ครับ
1,100 บาทคู่หนึ่งแบบว่าซ้ายขวานั่นคือคู่หนึ่งนะครับ ไปต่อไปครับอาร์มของอะไรครับพี่
ของอัปเปอร์
ของอัปเตอร์ใช่ไหมพี่
อัปเปอร์
อัปเตอร์ราคาว่าเท่าไหร่พี่อาร์ม
ประมาณ 1,700ครับ
1,700ท่อ 1,700 อาร์ม 1,700นะครับผมตอนนี้ก็ปาไป 3,000 จะ 4,000 แล้ว <laughs> นะครับผมกรอบป้ายของไทเทด้วยอันนี้คู่ไอ้กรอบเท่าไหร่พี่ซื้อมา
ซื้อมานานแล้วครับราคาก็อยู่ประมาณ180
180 บาท
ครับ
โอเค ถังโอ้ยถังมีถังมิเนียมว่ะกันนี้มีถังมิเนียมรถไล่เบาด้วยนะครับผมถังมิเนียมใบคู่ไอใบเท่าไหร่พี่ใบนี้
1,800ครับ 1,800 1,900ประมาณนี้ครับ
800 บาท โอ้ครับ ซื้อมานานแล้วพี่
นานแล้วครับ
อ๋อครับชุดสีไม่ใช่หรือของแท้หรือเปล่าหรือว่าเป็นของซื้อมา
ไม่เตะครับเป็นชุดสีซิ่งครับ
อ๋อ ทั้งคันเลยป่ะพี่ที่ซื้อใหม่ทั้งคันเลยว่าพี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยไหม
ครับปั้นใหม่ทั้งคันครับ
อ๋อนี่คือเป็นรถปั้นก่อนหน้านี้เป็นรถใครไหม
ครับ ก็ เป็นรถตา
อ๋อเป็นรถตา
ครับ
นี่อ่ะไปเมื่อกี้อีกคันหนึ่งอะไรนะ
รถเมล์
รถแม่อย่าล้อเล่นวันนี้มาเลยรถตาอย่าล้อเล่นนะครับผมวัยรุ่นแบบยุคบุกเบิกเหมือนกันนั้นรถตาเนี่ยถ้าแต่ตามันก็ต้องซิ่งมา
ปั้นมาหลายรอบแล้วครับ
อ๋อคือทำมาหลายรอบแล้ว
ครับ
ครับ หมดไปหลายบาทนะผมว่างั้นอ่ะ
เยอะเลยครับ
ยอมยังพี่ยอมยังผมดังกันเนี่ยยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมครับถ้ายังพังก็ทำต่อเรื่อยๆครับ
ทำไมนี่ใจ มันรักไงใจมันรักนะครับผมใจมันรัก
ครับ
ชุดสีประมาณเท่าไหร่พี่
ชุดสีก็ ประมาณ 1,900 ครับ
1,900แล้วทั้งคันไปดูชุดสีเขา สีมันแมทกับล้อบ้างนะลองดูดีๆนะ ต่อไปมานี่ไปมีอีก อันนี้อะพี่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะไป
ไอ้มือลิงวะ
มือลิงราคาประมาณเท่าไหร่
ลิงจำไม่ได้เหมือนกันครับ จับสภาพมาแล้วก็คือว่าเขาคิดเป็นรวมไม้ครับ
ประมาณ รวมมาหมดเลยครับโอ้ งงว่ะเฮ้ยสงสัยจังแล้วตอนนี้คุณกันไม่รู้พี่อย่าว่าเลยผมอยากรู้ว่ารถมันจะดังยังไงท่อหมกแล้วก็ลูกอะไรเดี๋ยวเราค่อยบอกฟังเสียงก่อนนะพี่เดี๋ยวให้พี่เขาสตาร์ทให้ฟังเสียงนิดนึง ฟังเสียงแล้วมันรู้สึกชุ่มชวยยังไงไม่รู้แบบรู้สึกแบบใจแบบสบายอย่างเงี้ยนะ
ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว
โอ้โหรู้สึกใจสบายเลยครับผมสงสัยละเดี๋ยวเราไปถามพี่เขาดีกว่าว่าสเต็ปเครื่องอะไรนะครับพี่สเต็ปเครื่องอะไรพี่ทำ
56ชัก5ครับ
56ชัก5มีชักด้วย แค่นี้ ดูรถนี้เปรียบเทียบใหม่อันนี้ดูรถนี้ดูรถนู้น
หมด ความหวังนั่งน้
ดูรถนี้แล้วดูรถนู้นนะ
แล้วก็ตัดภาพมาดูดิ
ดูสภาพรถเองอ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่ารถสะทุนหมานะวันพี่ว่าผมเหมือนผมป่ะรถคันน่ะ
อ่า อ่า
ไม่ได้พี่เขายังคิดแบบพี่เลยนะโอ้โหคิดเหมือนกันถ่ายสองคลิปเขาคิดเหมือนกันอ่ะเห็นนะ นะครับผมคันนี้ก็เป็นรถตาแล้วพี่เอามาปั้นใหม่หมดเลย
ครับ
เบ็ดเสร็จทั้งคันพี่ประมาณเท่าไหร่พี่พอจะบอกได้ไหมที่แบบทำไปล่าสุด
ล่าสุดหมดไป 20,000 กว่าบาทครับ
โอ้คือมาแบบนี้20,000 กว่าบาทรวมเครื่องด้วยใช่ไหมพี่
ครับ ไม่รวมครับ
คุณรวมภายนอกอย่างเดียว
ภายนอกอย่างเดียวครับ
โอ้โหภายนอกอย่างเดียวภายนอกอย่างเดียวนะพี่นะ
ครับ
โอเคเครื่องนี่คือที่ทำที่ดอนสักเลย
ไม่ครับทำที่สีชนครับ
อ๋ออยู่ดอนสักเอาไปทำสีชนใจมันต้องรักอ่ะคิดดู <laughs> ทำไปหลายรอบแล้วก็ไม่จบก็ทำใหม่พังทำใหม่นะพี่บอกหน่อยว่าใจมันรัก
ใจมันรักครับ
ใจมันรักจริงนะครับผมโอเคเดี๋ยวสุดท้ายเลยผมอยากให้พี่ฝาก เฟซบุ๊กว่า
มีครับ
อยากให้พี่ฝากเฟซบุ๊กไว้ผมหน่อยเผื่อใครอยากเข้าไปสอบถามว่า
เฟซชื่อ
อะไรแต่งอะไรยังไง
บิวธนากรครับ
บ้าง นะพี่บิวนะพี่บิววันธนากรนะเดี๋ยวเราจะขึ้นเฟซไปให้นะครับผมครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะครับผมที่อุตส่าห์เดินคือเมื่อกี้เพิ่งมาเลยนะขี่มาเพื่อมารีวิวเลยสุดยอดมากลงทุนมาเลยอ่ะนะ
ครับ
เอา
ครับผม
เสร็จจากคันนู้นคันนี้มาต่อเลยอ่ะ
เสร็จจากคันนู้นมาคันนี้ต่อเลยนะครับผมโอเคก็ขอบคุณพี่มากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณพี่มากโอเคก็ฝากติดตามพี่เขาด้วยแล้วก็ฝากติดตามพี่เบลฝากเป็นกำลังใจให้พี่เบลด้วยนะครับก็เร็วๆนี้พี่เบลจะกลับมาแล้วล่ะครับก็ปีใหม่หลังจากปีใหม่วันนี้ก็เป็นวันถ่ายก็เป็นวันที่31ปีใหม่พี่เบลก็จะกลับมานะครับแล้วเราก็จะมาเจอพี่เบลก็รอบนี้น่าจะเต็มระบบเพราะว่ารถส่งไปทำทุกคันทุกคันแล้วก็ไปแต่ละที่นะครับก็หลายบาทนะพี่เบลเจ็บน่าจะเยอะนะครับรอบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีสวีดากองทั้งหลาย
ขอบคุณครับ
อุ้ย
สถุน